ปอน ปอน ปอน
ฮะ
ทำไม
โอเค นึง
นี่นะครับ
มันตึงอยู่
เด็กเด็ก
เกมกำลังตึงอยู่กำลังตึง
เด็กติดเกมนะครับเด็กติดเกม ปอน เติมเอา
นึงใจเย็นมันเต็มไปนึงใจเย็น
เติมเร็วๆดิปอน ปอน
ใจเย็น
ปอน ปอน ปอน
ใจเย็น
เอ็ง ยิงอีกฆ่ากี่คนละ ตอนนี้เอ็งฆ่ากี่คนละ นี่เอ็งฆ่ากี่คนละปอน
ร้อยแปดตัว
เฮ้ย <laughs> ใช่เหรอ
ใช่ จริง
<laughs> เอ็งพูดเอ็งพูดอะไรนะเมื่อกี้เอ็งพูดว่าอะไร
ร้อยแปดตัว สวย
นี่ นี่นะครับนี่นะครับ ขอวันกาลิน่าช่วยสนับสนุน
อะไร
Free Fire นะครับขอให้มา
สปอนเซอร์เข้าแล้วอย่างเงี้ยสปอนเซอร์ต้องเข้า
เข้าเราหน่อยนะครับ ต่อมาต้องเข้านะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับของจริงของจริง นี่ครับ
เออนิดหน่อยว่ะไอ้เหี้ย ถ้ามันใกล้อ่ะ
อยากเจอยูไดครับพูดดีฟอน
โหไม่ไหว เล่นดีนะ
เฮ้ยของจริงครับอือหือกำลังดูเดือด ปอน
มีแต่ตัวตึงไอ้เหี้ย
ปอน
ฮะ
นี่ลงลงแรงมา
เออเซอร์ไม่ตายโคตรตึงอ่ะมีแต่ตัวเออมีแต่คนยิงหัวของมันอะตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้บอกเราประสบการณ์นะครับนี่เพิ่งครับเพิ่งลงลง เพิ่งกลับมาจาก ลอนดอนนะครับจองตั๋วเครื่องบินกลับมา น้องผม ไปอยู่นู่นเป็นไงมาบ้างเป็นเป็นไงบ้างน้อง
โอ้โหแทบจะชักตายไอ้เหี้ย
อะไรนะ
แทบจะชักตาย
เหรอ
อืม
แล้วเป็นไงมีได้แฟนฝรั่งบ้างวะ
ไม่มีเลย
แล้วอยู่นู่นไปหยุดไปทำอะไร เองไปทำอะไรที่นู่น
นี่ เป็นไปแล้ว
เอ้ยเองไปทำอะไรที่นู่นเองตอบก่อนดิ
อะไรนะ
เองไปอยู่นู่นอะอะไรอังกฤษอะ เองไปทำอะไรที่นู่น
มันคิดอะไรไม่ได้ไป อืม
กูลง YouTube ปอน ปอน
ฮะ
แล้ว อะไร